เนี่ย แทนที่จะมีความสุข happy ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขึ้น top four อย่างสวยงาม ไม่ อโมริม โอ้โหแมนยูเมื่อคืน บ้าบอคอแตก วูฟไม่ได้ดีอะไรเลยนะ วูฟเละมาก แมนยูเละกว่า เล่นไม่ได้ และไม่ได้เรื่องด้วย นะอโมริมนะ แทนที่จะส่งความสุขให้กับคนที่ตื่นตีสามสิบห้า ไม่ไม่ทำไม่ส่งของขวัญให้ เจ็บใจ เซ็ง น่าเบื่อมาก นะ แล้วก็อโมริม คุณจะต้องไปปรับ นะ หวังว่าคงปีเอ่อหวังว่าเข้าปีใหม่ปีหกเก้าอะไรอะไรมันน่าจะดีขึ้นนะ ให้โอกาสมันตั้งแต่ปีก่อนนู้น นะนะ อย่าทำให้ผิดหวังนะ พวกเราก็ยังคอย support อยู่เหมือนเดิม นะ แต่ขออย่างหนึ่ง เล่นให้มันเต็มที่หน่อย จัดตัวผู้เล่นแบบให้รู้สึกว่าแฟนบอลรู้สึกอบอุ่นหัวใจหน่อย นะ โอเค จะแต้มเดียวเอาหมดอะนะตอนนี้นะนะ แล้วก็เสียดาย โอเค ไป เชียร์แมนยูไปด้วยกัน อืม